สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณครับ วันนี้ก็ <laughs> หน้าฝนครับ ก็จะประมาณนี้นะ บ้านสวนนะครับ หญ้า งามมากเลย เมื่อคืนก็ ฝนตกลมแรงครับ เนี่ยภายใน บริเวณบ้านนะกระท่อมเดียวดาย กิ่งไม้ก็ หัก ต้นพยุงก็หักต้นหนึ่งครับ แม่เจอลม หักไปเลย โอ้โหนะหญ้า โอ้โห เนี่ย ตรงนี้มันเป็นง่ามครับแล้วลุงถาตัดออกตรงนี้ครับ ตัดออกแล้วมันก็เป็นเชื้อราเน่าเข้าไปข้างใน นะ มันก็เลยทำให้แบบ ต้นไม้มัน ก็ไม่สมบูรณ์นะไม่แข็ง เนื้อไม้ไม่เต็ม นี่ครับ หญ้า รั้วข้างบ้าน รั้วบ้านลุงถาดูที โอ้นี่ มีชาวบ้านเข้ามา ตัดออกนิดหน่อย เดี๋ยวก็จะเป็น หน้าที่ของ ลุงถาครับ จัดการหญ้า นะ เดี๋ยวลุงถา เปลี่ยนชุดตัดหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังจาก ตัดเสร็จนะ ก็มาดูผลกัน นะ <laughs> เมื่อวาน ลุงฐาก็ ตัด หญ้าตั้งแต่บ่ายโมงครับ เสร็จเอา6 โมงเย็นโอ้โห เล่นเอาถ้าลุงถา ยอกไปทั้งตัวเลยครับ ใช้ เครื่องตัดหญ้านะฮะที่แบบสะพายบ่าครับแล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ เนี่ยครับก็ โอเค หน้าฝน เนาะ ก็จะ หญ้าก็จะงามหน่อยครับ นี่ฮะต้นไม้ลุงถาปลูก อันนี้คือ ต้นพยุง เขาก็จะหงีกงอ อันนี้ก็คือ ที่ตัด ที่เขาหักออกมาแล้วก็ตัด ลุงถาตัดแล้วก็ได้ฟืน นิดหน่อยตรงนี้ครับ ส่วนอันนี้ คือด้านหลัง ลุงถาไม่ได้ตัดไปที่ถนนนะฮะตัดออกมาแค่ประมาณสักวาหนึ่ง ตัดห่างจากแนวรั้วประมาณวาหนึ่ง ก็พอเพราะว่านอกนั้นเป็นแนวถนนเรา ตัดไม่ไหวครับ เรื่องของเรื่อง มันต้องตัดทีละน้อย อันนี้ก็ ปีหน้าอาจจะได้ตัดยอดลงครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาโค่นอีก ไม่โค่นก็หัก นะครับบ้านสวนก็ต้อง เตรียมวางแผนดีๆนะครับดูไว้เป็น ถ้าท่านไหนที่ เผอิญเข้ามาดูก็ไปเป็น ตัวอย่างก็ได้ครับเป็น case study แต่ว่าปีนี้ พอเอาต้นชัยพฤกษ์ ออกแล้วนะ เนี่ยที่ตัด กิ่งต้นชัยพฤกษ์ออกแล้วเขาก็แตกมาใหม่นะครับ แต่เนี่ย <coughs> เนี่ยต้นมะนาวเวอร์ ออกดอกเยอะมากเลย <laughs> เขาได้แดด ตั้งกระปลูกเนี่ยเขาเคยออกลูกมาครั้งหนึ่งติดลูกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นออกดอกก็ไม่เคยติดลูกเลย แต่เนี่ยออกดอกมาเยอะมากเต็มต้นเลย นะลุงถาก็ทำ เขาเรียกอะไรทำสาวไหม แต่งกิ่งอะครับ แต่งกิ่งเขา ตัดแต่งกิ่งเขาให้โปร่งๆแล้วก็ได้แดดด้วยจังหวะได้แดดพอดี ก็เลยแบบโอ้ ดอกออกมาเพียบ น่าจะติดลูกเยอะครับ ปีนี้ อันนี้ก็ หน้าห้องพระครับ อยู่ที่ก็จะครึ้มๆ ต้นไม้เขาโต แล้วเขาแตกกิ่ง ออกมาเยอะเพราะฉะนั้น ปีหน้าลุงถาว่าจะต้องตัดยอดนะครับเนี่ยฮะ อย่างสูงๆเนี่ยต้องตัดยอดลงไม่งั้นลมมาแรงๆแล้วก็จะ กิ่งหัก นะอย่างนะพยุงสองต้นนู้นนะครับ นะสูง เขาสูงไป ถ้าสูงไปมันก็จะ กิ่งหักได้ อันนี้มะนาว ออกลูกอยู่ชุดเดียวเองครับ ตอนนี้เป็นพันธุ์ดูไบไปละ <laughs> มีแต่ใบ อันนี้บ้านพอเพียง ก็ ดีหน่อย ดีขึ้นมานิดนึง ต้นอันนี้ ต้นนี้คือต้นยางนา แตกยอดออกมาแล้วครับได้แดด ส่วนอันนู้นก็ ถัดไปก็จะเป็นต้นพยอม นี่ก็ต้นพยอมครับ แตกใบแต่เขาจะสูงขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปลูกต้นไม้ ติดกัน พอทีๆปุ๊บแล้วเขาก็จะแข่งกันสูงแย่งแดด พอสูงมากมันก็จะมีปัญหา ว่ามันสูงเกินไปแล้ว <laughs> เวลาลม มาแล้วบ้านลุงถาอยู่ชายทุ่งด้วยไง เนี่ย มันก็เลย จะทำให้ คือลมมันแรงโดยธรรมชาติ มันก็เลยจะทำให้กิ่งไม้หัก ได้ อันนี้ ชะมวง ตอนไม่ติดครับ ตอนไม่ถูกวิธีเดี๋ยวค่อยตอนใหม่ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ นี่มะนาวก็ทำสาวให้ ตอนนี้ออกลูกมา พอได้กินครับบ้านสวน พอได้กิน เอาไว้กิน ส่วน อันนี้คือใบกะเพรา เป็นสวนกะเพราไปแล้วครับเนี่ย จากที่มีอยู่ต้นสองต้นนะ แล้วทีนี้ เขาออกดอก ติดเม็ด พอมีเมล็ดปุ๊บก็ร่วง พอร่วงมาก็เกิดเต็มเลยครับ กะเพราครับกะเพรา เนี่ย ป้าเขาก็ตัดยอดไปทำเป็นแกงป่า ขนุน ไม่แน่ใจว่าจะได้กินไหม ก็มารายงานผลงานครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม เดี๋ยวคงฝนตกอีกแล้วครับเนี่ย หญ้าที่ตัดก็คงงามขึ้นมาอีกนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ